ครับสวัสดีครับผมนายสง่าชื่นใจนะครับนักศึกษาฝึกงานจากมหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับวันนี้กับผมมาเข้าร่วมโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสู่ตลาดอาเซียนนะครับและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOP ด้านการผลิตนะครับณห้องประชุมหนองระบูเทศบาลเมืองพะเยานะครับจังหวัดพะเยานะครับเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ จังหวัดพะเยาได้อนุมัติโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาดำเนินการโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสู่ตลาดอาเซียน กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสู่ตลาดสากล งบประมาณ 124,750 บาท และกรมการพัฒนาชุมชนจัดสรรงบประมาณตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนปีงบประมาณ 2557 กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOP ด้านการผลิตงบประมาณ 1,006,500 บาท จังหวัดพะเยาโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้ดำเนินโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสู่ตลาดอาเซียน และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPด้านการผลิตโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการจักสานผักตบชวาให้มีความรู้ความสามารถในการออกแบบผลิตภัณฑ์สู่ตลาดสากล 2. เพื่อให้ผลิตภัณฑ์จักสานผักตบชวาพัฒนาสู่ตลาดสากล ภายใต้แบรนด์แกว่งกว้าน 3. เพื่อเปิดตลาดผลิตภัณฑ์ผักตบชวาเชิงรุก 4. เพื่อส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPที่จัดอยู่ในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา ได้มีความรู้ความเข้าใจและพัฒนาทักษะด้านการผลิต 5. ผลิตภัณฑ์OTOPในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาได้รับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์สูงขึ้น กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอจำนวน 48 คน กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPจำนวน 126 คน กลุ่มจักสานผักตบชวาจำนวน 55 คน รวมผู้ร่วมโครงการทั้งสิ้น 229 คน ครับ การประชุมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผักตบชวาสู่อาเซียนนะครับ และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPนะครับ ณ หอประชุมหนองระบูวันนี้ครับ ช่วงเช้าได้จบลงแล้วนะครับ วันนี้กับผมและทีมงานจึงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ